เป็นหมอดูต้องรับกรรมแทนคนอื่นจริงไหม สวัสดีครับผมเออริยพลจาก GalaxyConsult ถอดรหัสบาร์โค้ดชีวิตครับมีคนถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าเป็นหมอดูไปดูดวงให้คนอื่นไปช่วยให้คนอื่นเขาพ้นทุกข์ไปบอกให้คนอื่นเขามีทางออกตัวเองอ่ะต้องรับกรรมแถมยังต้องตกนรกอีกด้วยโอ้โห อะไรมันจะแรงขนาดนั้นนะครับผมก็อยากถามเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับหมอในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับไม่ต้องหมอดูนะครับคุณหมอในโรงพยาบาลที่รักษาคนไข้นะครับให้ยาจ่ายยาฆ่าเชื้อโรคนะครับโอ้โหไม่มีอันเป็นไปก่อนหมอดูเลยครับแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณหมอในโรงพยาบาลเนี่ยช่วยคนมากกว่าหมอดูอีกนะครับรักษาคนไข้ก็มากกว่าด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมหรือเพื่อนๆหลายคนก็นับถือศาสนาพุทธนะครับเวลาเราไปทำบุญไปทำสังฆทานให้กับพระนะครับพระรับสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมครับเราได้บุญแล้วแบบนี้เรากำลังโอนบาปเราไปให้พระหรือเปล่าครับเจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ยเขาจะแทนที่จะจองเวรกับเราไปจองเวรกับพระแทนหรือเปล่าครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็บาปแย่สิครับแล้วที่สำคัญนะครับพระพุทธเจ้าสอนเราว่าคนทำดีต้องได้ดีใช่ไหมครับคนช่วยคนอื่นก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนแล้วถ้าเกิดเป็นหมอดูแล้วไปดูดวงให้คนชี้ทางออกให้บอกทางสว่างให้แล้วได้รับกรรมแบบนี้ผมว่ามันผิดตรรกะยังไงชอบกลชอบกลอยู่นะครับก็ฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆคิดด้วยนะครับว่าแบบไหนใช่แบบไหนเชื่อแบบไม่มีเหตุผลนะครับถ้าชอบนิทานสนุกๆนะครับแล้วก็ได้ความรู้เรื่องตัวเลขหรือตอบคำถามแบบนี้นะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับฝากติดตามเพจ GalaxyConsult ถอดรหัสบาร์โค้ดชีวิตด้วยสวัสดีครับ